สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำโดนัทเกลียวน้ำตาลค่ะ ก็เป็นขนมที่ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามคลิปได้เลยค่ะ สูตรนี้แป้งจะเหนียวนุ่มทิ้งไว้ข้ามคืนก็ยังเหนียวนุ่มเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของโดนัทก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ นมสดรสจืด เนยจืด วานิลา น้ำตาลทราย ยีสต์ผง เกลือป่น ไข่ไก่หนึ่งฟอง สำหรับขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะมาเตรียมละลายของเหลวก่อนนะคะ นำนมอุ่นมาค่ะ นมต้องอุ่นนะคะ ห้ามร้อนค่ะ ต้องเป็นนมอุ่นๆนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ยีสต์ลงไปหนึ่งช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไป คนให้เข้ากันอีกรอบ เดี๋ยวเราจะพักไว้ประมาณห้านาทีเพื่อให้ยีสต์ทำงานค่ะ ค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้เราก็จะนำแป้งสาลีไปร่อนให้ละเอียดก่อน จากนั้นใส่เกลือป่นลงไป คนของแห้งให้เข้ากันดีค่ะ ทำหลุมตรงกลางไว้นะคะ เราก็จะใส่นมที่เราผสมยีสต์แล้วก็น้ำตาลลงไป จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟอง ตามด้วยวานิลานะคะ หนึ่งช้อนชา จากนั้นเราก็จะใช้มือนวดเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดีนะคะ ถ้าแป้งเหลวเกินไปเพื่อนๆสามารถเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะได้นะคะ เนื่องจากแป้งแต่ละล็อตแต่ละที่ก็จะมีความชื้นที่แตกต่างกันค่ะ ค่ะ พอเรานวดแป้งมาเรื่อยๆนะคะ แป้งก็จะมีลักษณะเหนียวๆยืดๆแบบนี้นะคะ เริ่มใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่เนยจืด ใครไม่มีเนยจืด เพื่อนๆสามารถใช้มาการีนแทนได้นะคะ จากนั้นทำการคลุกเคล้านวดส่วนผสมทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ค่ะ สำหรับแป้งของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ ก็จะเป็นลักษณะเหนียวๆยืดๆเหมือนฟิล์มแบบนี้นะคะ พอได้ที่แบบนี้เราก็จะคลึงเป็นก้อนกลมๆค่ะ นำแรปมาปิดไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการพักแป้งเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะสำหรับแป้งของเราก็พักครบเวลาแล้วนะคะหนึ่งชั่วโมงค่ะ สังเกตดูนะคะ แป้งเขาก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้นิ้วจิ้มลงไปเพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเอาออกมาจากชามผสมนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการนวดเพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการนวดเพื่อไล่ฟองอากาศประมาณสองนาทีค่ะ นวดเสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งไปชั่งให้เป็นก้อนละห้าสิบกรัมค่ะ ค่ะ เราก็นำแป้งไปชั่งเป็นก้อนละห้าสิบกรัมแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำก้อนแป้งค่ะ มาคลึงให้เป็นเส้นยาวๆนะคะ ความยาวประมาณสี่สิบเซนค่ะ ทำตามคลิปได้เลยนะคะ เวลาสอดใส่ก็ดึงด้วยนิดนึงค่ะ จากนั้นนำปลายนะคะ กดติดกันค่ะ อีกรอบนะคะ นำก้อนแป้งมาคลึงให้เป็นเส้นยาวๆค่ะ ความยาวประมาณสี่สิบเซนนะคะ ทำตามคลิปได้เลยค่ะ เวลาสอดแป้งใส่เราก็ดึงแป้งด้วยนิดหนึ่งนะคะ นำปลายกดติดกันค่ะ แล้วก็คว่ำส่วนที่สวยขึ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ ค่ะโดนัทของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำผ้าขาวบางมาคลุมไว้ ทำการพักแป้งเพื่อให้ขนมของเราขึ้นฟูเป็นเวลาสามสิบนาทีค่ะ ค่ะเราทำการพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ สามสิบนาที สังเกตดูว่าขนมของเราจะขึ้นฟูมากเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทอดค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นวิธีการทอดโดนัทนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันปาล์มลงไป เราจะใช้ไฟอ่อนในการทอดค่ะ พอน้ำมันของเราเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะใส่โดนัทลงไป เวลาทอดค่ะ เราก็จะทอดโดนัทให้สุกทีละด้านนะคะ พอด้านนี้สุกเราค่อยกลับอีกด้านขึ้นมา แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆ จนกว่าโดนัทของเราจะเหลืองสุกดีทั้งสองด้านตามที่เราต้องการนะคะ ค่ะพอเราทอดมาเรื่อยๆนะคะ โดนัทของเราก็เหลืองสุกดีทั้งสองด้านแล้วค่ะ การทอดก็ต้องใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะ ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาด เพราะจะทำให้โดนัทของเราไหม้ก่อนสุกนะคะ พอเหลืองได้ที่ตามที่เราต้องการเราก็ตักออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ค่ะโดนัทของเราก็ทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาคลุกกับน้ำตาลได้เลยค่ะ ไข่จะคลุกก็ได้นะคะ ไม่คลุกก็ได้ จะใส่เยอะก็ได้ ไม่ใส่เยอะก็ได้ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ โดนัทเกลียวน้ำตาลของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สีสวยหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ก็เป็นเมนูขนมที่ทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำทานเองที่บ้านได้แบบง่ายๆเลยค่ะ สูตรนี้แป้งจะเหนียวนุ่ม ทิ้งไว้ข้ามคืนก็ยังเหนียวนุ่มเหมือนเดิม เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ รับรองว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอน หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ